ประกันสังคมเคาะเงินเยียวยาช่วยผู้ประกันตนแรงงาน เจ็ดพันห้าร้อย บาท รัฐให้อีก สองพัน บาท ใครได้บ้างเช็ครายละเอียดกันเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสิบสี่ ที่ผ่านมา เลขาธิการสภาพัฒน์ได้แถลงหลังการประชุมคณะที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจเพื่อหารือถึงมาตรการเยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากมีการออกประกาศข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบห้า มีผลใช้บังคับในกรุงเทพและปริมณฑลครอบคลุม หก จังหวัด ซึ่งได้แก่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง จังหวัดนครปฐม สาม จังหวัดนนทบุรี สี่ จังหวัดปทุมธานี ห้า จังหวัดสมุทรปราการ หก จังหวัดสมุทรสาคร และใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ หนึ่ง จังหวัดนราธิวาส สอง จังหวัดปัตตานี สาม จังหวัดยะลา สี่ จังหวัดสงขลา เพื่อเยียวยาให้กับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบคือ หนึ่ง ธุรกิจก่อสร้างที่มีการปิดไซต์งาน สอง ร้านอาหารที่เปิดบริการเฉพาะซื้อกลับไปทานเท่านั้น โดยทางประกันสังคมได้มีการเยียวยาดังนี้ หนึ่ง จ่ายเงินชดเชยสิทธิประโยชน์ว่างงานเหตุสุดวิสัยแก่ลูกจ้างร้อยละห้าสิบของฐานเงินเดือนให้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สอง ภาคสมทบเพิ่มเติมให้แก่ลูกจ้างในระบบประกันสังคม สองพัน บาทต่อราย กรณีลูกจ้างถูกลดเงินเดือน หรือบางธุรกิจไม่จ่ายเงินเดือนให้ลูกจ้าง สาม นายจ้างผู้ประกอบการในระบบประกันสังคมจะได้รับการช่วยเหลือ สามพัน บาทต่อจำนวนลูกจ้างในบริษัทสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนครับ ใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยารอบนี้บ้างในส่วนของเงินสมทบเพิ่มเติม สองพัน บาทนั้นจะจ่ายให้แก่ลูกจ้างสัญชาติไทยเท่านั้นครับ ซึ่งมีจำนวนประมาณ หกแสนเก้าหมื่น คน และขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแรงงานนอกระบบที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมเพิ่มเติมว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่ แรงงานต่างด้าวในระบบประกันสังคมจะได้รับความช่วยเหลือตามกฎหมายประกันสังคมครับนี่ก็เป็นแนวทางแก้ปัญหาในการเยียวยาตามพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบห้า ครับ ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากรัฐบาลไทยและกระปุกนิวส์ครับ